สามารถนอนในรถได้เลยนะครับ นี่มีพรมปูนอนแล้วเรียบร้อย สามารถนอนในรถได้เลยนะครับ ลูกค้าสะดวกสบาย และก็อเนกประสงค์มากนะครับคันนี้ นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทตัว SV นะครับ ตัวท็อปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีอีกแล้วนะครับ วันนี้เลยนะครับ เราอยู่กับ HONDA JAZZ นะครับ อันนี้สีเหลือง สวยงามเลยนะครับ วันนี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ โตโยต้าชัวร์แล้วก็ช่องทาง YouTube โตโยต้าชัวร์นะครับ วันนี้ เดี๋ยวไผ่จะนำเสนอคันนี้นะครับ HONDA JAZZ นะครับ ปี 2015 ตัว SV ตัวท็อปนะครับ มีอะไรน่าสนใจนั้น เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆกัน ดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นของ Honda เลย เอกลักษณ์ก็คือรูปทรงมิติ ทุกอย่างนะครับจะเป็น ลู่ลมดูหน้าตาเนี่ยจะล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีเขียวนะครับ เขียวมุกนะครับ บางคนมันจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเห็นใกล้ๆนะครับ มันจะออกเป็นประกายสวยมากนะครับ สีนี้เป็นเรียกว่าสีพิเศษของ Honda นะครับนานๆจะเห็นทีนะครับ สีนี้นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าให้มาขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับคาดด้วยโครเมียมนะครับ ตัดสีดำนะครับดำเขียวนะครับ ให้ความหรูหราให้ความพรีเมียมนะครับ แล้วก็ดู เป็นสไตล์วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ ดูวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับ Honda กระจังหน้าโลโก้โครเมียม ตัวใหญ่เลยนะครับ มองเห็นในระยะไกลนะครับ สัญลักษณ์ Honda มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ในยามค่ำคืนนะครับ ให้มองเห็นทัศนวิสัยที่ดีมากขึ้นนะครับ ด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้ให้แม็กของ Honda มาเลยนะครับ เป็นลายของ Honda เลยนะครับ 185/55 R16 นะครับ เป็นแม็กล้อ 16 นะครับ ยางดันล็อกนะครับ ตัวนี้ให้มาสวยงามนะครับ สี เขียวนะครับ รูปทรงดีไซน์สวยงามนะครับ มีเสา A นะครับ เพื่อให้มองเห็นตั้งแต่ไกลนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกด้านข้างด้วยนะฮะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวไล่มาเลยนะฮะ ครับข้างๆก็ ไล่จากหลังคามาถึงนี้ก็จะมี เรียกว่าสปอยเลอร์นะครับ นี่ บางคนก็เรียกว่าปีกนกนะฮะ เขาเรียกว่าหลักแอโรไดนามิกนะครับ มันจะไม่ใช่ว่าติดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับ ติดเวลารถขับเร็วๆนะ มันจะมีแรงกดตรงท้ายลงมานะครับ เพื่อให้รถ เกาะถนนมากขึ้นนะครับ นั่นเองนะ อันนี้แม็ก 16 นะครับ ลาย Honda มาสวยงามนะครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายสัญลักษณ์สีเขียวนะครับ สวยงามไฟนะครับ ตั้งแต่ฝากระโปรงด้านบนนะครับ ไล่ลงมาถึงด้านท้ายเลยนะครับ มีไฟถอยหลัง มีไฟเลี้ยวเป็น LED ขนาดใหญ่สามารถมองเห็นได้ตั้งแต่ไกลนะครับ ตัวนี้มีปัดน้ำฝนข้างหลังให้ด้วยนะครับ ในยามหน้าฝนนะครับ แล้วก็นี่ที่สำคัญนะครับ จะมีกล้องส่องหลังนะครับ เวลาเราถอยนะครับ จะมีภาพขึ้นข้างบนข้างหน้าเลยนะครับ ปะเดี๋ยวพามาดูข้างในกัน ตัวนี้เป็นกุญแจ smart key นะครับ บางคนก็เรียกกุญแจอัจฉริยะสามารถกด start stop ได้นะครับ มันจะไม่มีกุญแจไขนะครับ เข้ามาระยะใกล้ๆนะครับ อย่างที่ทำได้หลายคลิปอย่างคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็ดีเนาะใส่กระเป๋ากางเกงมาปุ๊บเข้ามาใกล้รถเรากดปุ่มนี้สามารถเข้าไปในรถได้เลยนะครับ แล้วก็ นะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ มันจะไม่มีที่เสียบนะครับ บางคนเอา Honda Jazz สตาร์ทกุญแจไหน มันจะมีปุ่มสตาร์ทอยู่ฝั่งนี้นะฮะ อันนี้ฝั่งผู้ขับนะครับ ฝั่งผู้ขับเนาะก็จะมี พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ มีเชื่อมบลูทูธนะครับ สามารถรับโทรศัพท์ในนี้ได้นะครับ เปิดเพลงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตรงนี้นะครับ สามารถเลือกโหมดต่างๆ ได้ในตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมชอบแจ๊สอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับนี่จะมีเกียร์บวกลบนะครับ เป็น paddle shift นะครับ สามารถเพิ่มหรือลดเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ คือเป็นเอกลักษณ์ของ Honda นะครับ สามารถเขาเรียกว่าเกียร์ paddle shift นะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ สวิตช์ กุญแจ สวิตช์ไฟนะครับ ประตูนะครับ กระจก หูกระจกนะครับ สามารถเปิดตรงนี้เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Eco นะครับ Eco ก็คือ สัญลักษณ์ประหยัดน้ำมันนะครับ ลดมลพิษนะครับ ปุ่มนี้ก็คือมันจะช่วย ให้รถเราเผาไหม้ที่สะอาดขึ้น และประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นี่ครับ สัญลักษณ์รถ เขาเรียกว่าCFC นะครับบางก็คือทำหน้าที่ เวลารถเจอฝนเจออะไรนะครับ สามารถเปิดโหมดนี้ได้นะครับ รถมันจะเกาะถนนมากขึ้นนะครับ ก็คือรถมันจะไม่ถลายนะฮะ ในโหมดนี้นะครับ สามารถให้ความสะดวกสบายและออปชั่นมาเต็มนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีเครื่องเสียง จอขนาดใหญ่นะครับ สัญลักษณ์ก็สามารถเชื่อมบลูทูธนะครับ เล่นเพลงนะครับ วิทยุ FM AM ได้นะครับแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ มีตัวเลขให้เลยนะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ นี่เราสามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เวลาเราถอยนะฮะลูกค้าก็จะมี นี่ กล้องส่องหลังขึ้นให้เลยนะครับช่วย มองในระยะข้างหลังนะครับ ทำให้เรา ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แอร์แบ็กนะครับถุงลมหรือว่าถุงลมนะครับมีคู่หน้าเลยนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุหนักๆนะครับถุงลมก็จะ เขาเรียกว่าระเบิดออกมานะครับเพื่อ save ชีวิตผู้โดยสารนั่นเองนะครับตัวนี้ เบาะนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะครับ ดูเดินเย็บด้ายสีขาวนะครับไม่ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าเลยนะครับสวยงามนะครับดูเป็นพรีเมียมนะครับดูความสะดวกสบายนะครับเย็บเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับเป็นเอกลักษณ์ ของ Honda เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ความสะดวก จากศีรษะถึง เพดานนะครับก็สูงโปร่งโล่งสบายนะครับสามารถคนตัวใหญ่ๆก็สามารถขับได้นะครับเดี๋ยวนั่งเบาะหลังให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นพิเศษมาอย่างหนึ่งนะครับลูกค้านี่นะครับ เจ้าของเดิมนะครับเขาเย็บพรมมาเลยนะครับ เป็นพรมหนังนะครับพรมหนังตัวนี้แพงนะครับลูกค้า ราคาแพงเอาเรื่องอยู่นะฮะเรียกว่าเจ้าของเดิมนี่ใส่ใจและเก็บรายละเอียดมากนะครับตัวนี้นะฮะ แถมให้เลยนะครับตัวนี้ฟรีๆนะฮะเบาะหลังนะครับ ก็ให้ อารมณ์ที่โปร่งโล่งสบายนะครับนี่สวยงามเลยเท้านะครับสามารถเหยียดได้สบายนะครับ คนตัวใหญ่ก็นั่งได้สบายนะครับแจ๊สนะฮะ ตัวนี้ก็ มีสวิตช์ กระจกนะครับ สามารถเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูวิธีเก็บของของ Honda กันดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะมาดู ห้องเก็บของข้างหลังของ Honda นะครับนี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับเจ้าของเดิมนะครับเย็บหนังมาแล้วนะครับให้อารมณ์สวยงามและรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่มีสัมภาระเราสามารถเก็บตรงนี้ได้นะครับหรือ ในกรณีที่มีของเยอะกว่านั้นนะครับลูกค้า Honda Jazz เราก็ปรับได้นะฮะ นี่ ดูเลยนะครับ สามารถนอนในรถได้เลยนะครับนี่มีพรมปูนอนแล้วเรียบร้อยสามารถนอนในรถได้เลยนะครับลูกค้าสะดวกสบายและก็อเนกประสงค์มากนะครับคันนี้ ครับเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องของ Honda Jazz นะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับ Honda iVTEC นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงม้าแรงบิดที่สูงนะครับตัวนี้นะครับ ให้ อัตราการเผาไหม้ที่ดีนะครับสวยงามนะครับ เรียกว่ารักสิ่งแวดล้อมรักโลกกันเลยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ HONDA JAZZ คันนี้ก็สามารถเข้ามาดูมาทดลองขับได้นะครับหรือว่าโทรหาไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ไผ่รีวิวก็ขอตัวจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้ามีคันไหนดีๆมีคันไหนเด็ดๆเดี๋ยวจะนำมาเสนอให้ดูนะครับสำหรับลืมแจ้งราคาไปเลยนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทตัว SV นะครับตัว TOP นะครับ 499,000 บาทนะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้1ปีหรือ 50,000 โลนะครับฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ ผ่อนอยู่ 8,000 นิดๆเท่านั้นนะครับลูกค้าโอเคนะครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนครับว่าสวัสดีนะครับ